สวัสดีครับ มาสู่ช่วงลงทุนเป็นเห็นความสำเร็จนะครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันในหนังสือ Pocket Book นะครับ เรื่องลงทุนเป็นเห็นความสำเร็จนะครับ เราได้คุยกันมาหลายตอนแล้วครับ ถึงเรื่องของตลาดการลงทุน วิธีการในการลงทุน แนวทางการลงทุนนะครับ เราได้พูดถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆ ไปหลายตัวแล้วครับว่าเราจะลงทุนอย่างไรนะครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องของการลงทุนในกองทุนครับ หลายคนอาจจะเคยรู้จักครับ เรามีกองทุนหลายประเภทครับ กองทุนที่ลงทุนในหุ้นสามัญ กองทุนที่ลงทุนในตราสารหนี้ กองทุนพวก อาร์ เอ็ม เอฟ ที่ใช้ในการลดหย่อนภาษี แล้วก็ไปลงทุนนะครับ เพื่อการเกษียณอายุนะครับ การลงทุนในกองทุน แอล ที เอฟ นะครับ เพื่อจะเอาไปลดหย่อนภาษีเช่นเดียวกันครับ แล้วก็ลงทุนในตราสารระยะยาวนะครับ หรือลงทุนในกองทุน อี ที เอฟ ครับ ซึ่งเอาไปลงทุนใน หุ้นที่อยู่ในกลุ่มดัชนี เซ็ต ห้าสิบ นะครับ วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงกองทุนครับ ว่ากองทุนนี้เป็นอย่างไร มีวิธีการลงทุนอย่างไรนะครับ แล้วเรา จะมีวิธีการในการลงทุนเลือกสรรมันอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นครับ ไม่ว่าจะเป็นกองทุนอะไรก็ตามครับ กองทุนคืออะไร กองทุนอาจจะจัดตั้งโดยบริษัทสักบริษัทหนึ่งนะครับ เพื่อ ขายหน่วยลงทุนให้ผู้ลงทุนครับ ผู้ลงทุนสามารถเลือกหน่วยลงทุน เลือกซื้อหน่วยลงทุนจากบริษัทนั้น โดยที่บริษัทนี้จะขายหน่วยลงทุนออกไปยังผู้ลงทุนจำนวนมากครับ เช่นหน่วยละสิบบาท เรามีเงิน หนึ่งพัน เราก็ซื้อร้อยหน่วย นะครับ เรามีเงิน หนึ่งหมื่น เราก็ซื้อพันหน่วยนะครับ เขาก็จะระดมเงินทุนจากผู้ลงทุนหลากหลายครับ เอาไป เช่นเขาบอกว่ากองทุน นี้จะลงทุนในหุ้นสามัญนะครับ ก็ พอระดมเงินทุนจากนักลงทุนได้ ก็จะเอาไปลงทุนในหุ้นสามัญ เป็นการร่วมลงทุนกันหลายๆคนนะครับ แล้วทำไมเราต้องไปลงทุนในกองทุนพวกนี้ นะครับ การลงทุนในกองทุนพวกนี้เนี่ย เช่นเราเป็นนักลงทุนรายย่อย ถ้าเกิดเราจะไปซื้อหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ เรามีเงิน หนึ่งแสน บาท เราซื้อไม่ได้ครับ เราซื้อได้น้อย แต่ถ้าเราไปลงทุนในกองทุนเหล่านี้ เราสามารถซื้อลงหน่วยลงทุนได้ หนึ่งหมื่น หุ้น แล้วเขาก็เอาเงินที่รวบรวมได้จากนักลงทุนรายย่อยต่างๆเนี้ยไปลงทุนใน หุ้นสามัญ ไปลงทุนในพันธบัตร ไปลงทุนในใบสำคัญแสดงสิทธิ์ ไปลงทุนในตราสารอนุพันธ์ต่างๆครับ เขาก็จะไปลงทุน คือแทนที่เราจะไปลงทุนโดยที่เราไม่มีความรู้ เรามีเงินเล็กๆน้อยๆ เราฝากกองทุนลงทุน กองทุนก็เอาเงินไปลงทุนให้ พอ สิ้นปีครับ กองทุนเกิดผลกำไรเช่นกองทุนนี้ลงทุนในหุ้นสามัญหุ้นปีนั้นขึ้นเยอะ เราก็จะได้รับเงินปันผลกลับมานะครับเขาก็จะจ่ายเป็นเงินปันผลให้กับผู้ถือหน่วยลงทุน นะครับหน่วยลงทุนก็คือสิ่งที่เราซื้อครับเราบอกว่าหน่วยลงทุนหน่วยละสิบบาท เราซื้อสิบหน่วยก็หนึ่งร้อยเราซื้อพันหน่วยนะครับก็ หนึ่งหมื่น แล้วแต่ครับเราซื้อเท่าไหร่ก็ได้ แต่ว่าบริษัทกองทุนพวกนี้บริษัทกองทุนรวมพวกนี้ก็จะเอาเงินที่ได้ไปกระจายการลงทุนให้เรา ทักษะในการบริหารเขาดีกว่าครับ เขาดีกว่านักลงทุนรายย่อยที่ไม่ค่อยรู้ไม่ได้ติดตามข่าวไม่ได้ซื้อหุ้นเป็นเป็นประจำ เขาก็สามารถลงทุนให้กับเราทดแทน เราได้นะครับการลงทุนในหน่วยลงทุนครับ นอกจากจะเกิดประโยชน์ซึ่งเราจะได้รับเงินปันผลนะครับถ้าเราลงทุนในประเภทพวก อาร์ เอ็ม เอฟ แอล ที เอฟ ครับเราสามารถใช้ในการลดหย่อนภาษีได้ ซึ่ง ท่านผู้ชมหลายท่านครับอาจจะเคยใช้บริการการลงทุนใน อาร์ เอ็ม เอฟ แอล ที เอฟ นะครับมันใช้ในการลดหย่อนภาษีได้ยิ่งเราเสียภาษีในระดับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเรากำไรตั้งแต่วันลงทุนแล้วครับกำไรภาษีที่ต้องเสีย นะครับวันนี้ผมฝากกองทุนไว้ครับ กับท่านผู้ชม เป็นทางเลือกหนึ่งครับที่จะช่วยท่านผู้ชมในการตัดสินใจ ลงทุนครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ